สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Gender React นะคะต่ายกัญญาจันทร์สะสมแอดมินเพจสมาคมนิยมหนังหวานแล้วก็เป็นครีเอเตอร์ของ Genderation ด้วยค่ะ มาเกินครึ่งทางแล้วกับซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนะคะ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ ดูจากตัวอย่างแล้วเป็น EP ที่หลายๆคนตั้งตารอมากนะคะ เพราะว่าตัวละครนำสองคนของเราเขาจะไปพัฒนาความสัมพันธ์กันที่ทะเลนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
จริงๆอะ นาวชอบครั้งแรกที่มาทะเลกับเกียว
อืม
นาวได้เห็นตัวตนจริงๆของเกียว ที่ไม่มีอะไรปิดกั้น นาวชอบตอนนั้นมากนะ แต่ชอบที่สุด คงเป็นตอนที่ เกียวเป็นคนรักของนาว
ปากหวานจริงๆ
ที่เกียวอยากมาเป็นเฮดวากอ่ะ ก็เพราะว่าเกียวอยากเปลี่ยนแปลงระบบบางอย่างในโซตัส แล้วเกียวก็อยากทำไปเพื่อไถ่โทษคนคนหนึ่งด้วย นาวจำพี่พลอยได้ใช่ไหม
เขาจะเล่าเรื่องพี่พลอยแล้วดีดีดี
นาวรู้หรือเปล่าว่า พี่พลอยเป็นรักแรกของเกียวอ่ะ
เกียวเล่าเรื่องพี่พลอยให้นาวฟังหน่อยสิ
ตอนนั้นน่ะพี่อีกสั่งลงโทษเกียวจะตัดรุ่น พี่อีกบอกว่า ให้เกียวไปหาเกียร์มาให้ได้ ด้วยวิธีอะไรก็ได้
คุณจะทำยังไงก็ได้ เพื่อให้ได้เกียร์มา ปีสองทุกคนเป็นน้องของผม ซึ่งผมมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะลงโทษน้องที่ไม่สามารถรักษาเกียร์ของตัวเองเอาไว้ได้
แล้วเกียวก็จับได้ว่าพี่พลอยเป็นพี่เนียน เกียวก็เลยไปขโมยเกียร์พี่พลอย แล้วก็แฉต่อหน้าทุกคน พี่ฤทธิ์ดันเข้ามาวากพอดี ตอนนั้นน่ะพี่ฤทธิ์โกรธมาก ก็เลยโยนเกียร์พี่พลอยลงน้ำ
แล้วไงต่อ
เกียวเสียใจมากที่ทำให้พี่พลอยเสียเกียร์ คืนนั้นเกียวก็เลยลงไปงมเกียร์ แต่เกียวดันจมน้ำ
ฮะ
พี่พลอยมาช่วยเกียวทัน และพี่พลอยก็โดนพักการเรียนไปเทอมหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
พี่พลอยเลยโกรธเกียวมากเหรอ
แต่พี่เพียวยื่นข้อเสนอกับเกียว พี่เพียวบอกว่าพี่เพียวอ่ะจะไปคุยกับพี่พลอยให้ ถ้าเกียวตกลงยอมเป็นเฮดวาก แล้วนี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เกียวจะได้เปลี่ยนแปลงระบบโซตัสด้วยตัวเอง
เขาก็ร้ายของเขานะ เกียวนี่เขาซนของเขา
ตอนนั้นเกียวสนิทกับพี่เฟืองด้วยนะ
พี่เฟือง
ใช่ พี่พลอยกับพี่เฟืองเขาสนิทกัน
แล้วทำไม นาวไม่เคยเห็นพี่เกียวคุยกับพี่เฟืองเลยอะ
คงเป็นเพราะว่าช่วงหลังที่พี่พลอยถูกพักการเรียนมั้ง แล้ว
ถ้าเกียร์ของพี่พลอยโดนโยนทิ้งน้ำ เกียร์ที่เกียวเคยใส่ เกียร์ใครวะ
เกียร์พี่พลอยนั่นแหละ
อืม
เกียวงมได้ก่อนที่จะจมน้ำน่ะ
โดนพี่เขาหักอก
อืม
แต่กลับได้เกียร์เขามาแทนใจเหรอ
โอ
มันเป็นของปลอบใจ้น่ะ อย่าเรียกว่าของแทนใจเลย พี่พลอยก็คงสงสารเกียวน่ะ เกียวไม่รู้
ใครมันกล้าหักอกน้องเกี๊ยว Look at her
แล้วเรื่องพี่วรางล่ะ เกียว
อ่า
หลับง่ายจริงๆ
เคลียร์ก็เคลียร์ไม่หมดมีคนมาชอบเยอะก็เงี้ยนะ ฮอตซะด้วย ลูกตาล EP นี้จะร้ายแล้วใช่ไหมอ่ะลงรูป เขาช่างกล้าลงรูปขออย่างเราอะลงรูปเขาเนี่ย ไอ้สมุด วิชาอะไรสักอย่างหนึ่งที่พี่เกียวให้มาอืม
พี่เอาเลคเชอร์มาให้ วิชาเนี้ย พี่ได้เอเลยนะ ขอบคุณค่ะ
ลูกตาลแกอย่าร้าย อย่ามาทำท่าร้าย
จะนอนเลยไหม นาวปิดไฟให้
เดี๋ยว เกียวขอทาครีมก่อน แล้วเดี๋ยวเกียวปิดไฟให้
นาว ใจเย็นๆ
อืม
ไอ้นาว ใจเย็นๆ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
นาวเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้อ้อยความมาก
หายใจหอบเชียว
เรามันก็เสือผู้หญิงซะด้วย
พี่เกียว
อ้าย
เราขอโทษ
อ่ะ
เดี๋ยว เราไปนอนข้างนอกแล้วกัน
อ่า
พี่เกียวเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะ
ต้องได้กันแหละคืนนี้นะ คือคนเราสามารถที่จะผิวตรงนี้กับตรงแขนแบบขาวเท่ากันได้ หืม อะไรคะ แอลกอฮอล์หรือเจลหล่อลื่นคะ
ถุงยางคงไม่ต้องใช้ แต่เรื่องความสะอาดก็สำคัญนะ
โอเค
เล็บต้องสั้น มือต้องสะอาดนะรู้ไหม
ถุงยางคงไม่ต้องใช้จริงๆจริงๆใช้ก็ได้นะคะมันจะมีอุปกรณ์เนาะป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สำหรับหญิงรักหญิงนะเรียกว่า finger condom นะคะต้องใส่นะเพราะว่าเล็บอะค่ะมันต่อให้ตัดสั้นแล้วแต่มันก็จะยังมีแบคทีเรียมีอะไรต่อมีอะไรได้นะคะมันทำให้เป็นตกขาวแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะหญิงรักหญิงนะคะก็คือใครที่ใช้นิ้วเนาะเป็นส่วนประกอบในการมีเพศสัมพันธ์นะคะก็ควรที่จะใช้ finger condom นะคะแล้วนอกจาก finger condom นะคะจริงๆแล้วมี dental dam ด้วยนะคะเอาไว้ทำ oral sex นะคะจริงๆแล้วมันมีอุปกรณ์ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สำหรับ การมีเพศสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่นะคะไม่ได้มีแต่อุปกรณ์ที่เป็นเจลหรืออะไรแบบนี้นะหาซื้อได้แต่มันเหมือนไม่ได้ถูกนำเข้ามาอย่างถูกต้องนะคะ
ไอธิดา
<laughs>
ฉันฆ่าแกแน่
ก็คือน้องเขาก็เห็นแล้วว่าเพื่อนๆของรุ่นพี่นั้นได้ทำการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อการนี้ มันชุดอะไรเนี่ย มันใส่ทางไหนเนี่ย กางเกง ใช่ไหม
นี่มันชุดบ้าอะไรเนี่ย
อ้าว
เอาแล้วไงแก เรื่องชุดนอนเนี่ยยังต้องต่อความอยู่ไหม
อุ้ย อุ้ยตลกจังหัวล่างออกจากกลุ่ม
แตกแน่ๆ ถ้ากลุ่มไม่แตก ก็หัวแกนี่แหละจะแตกเกี้ยว
ทำไงดี
ช่างมันเถอะอย่าคิดมากเลย
แต่ชุดว่ายน้ำสวยดีนะมาม่าจัดให้หรอ
นั่นชุดใหม่แกะซองของนางเจ๊ เห็นบอกว่าให้เพื่อนเป็นของขวัญวันเสียสิ่ง
ของขวัญวันเสียซิงตลกจัง
อย่ามาโหไปเลยเกียวน้อย เพื่อนหวังดีนะ ว่าแต่นางเจ๊หายหัวไปไหน ยังไม่โผล่มาตอบ
นางอยู่กับครอบครัวมากเห็นว่ากลับบ้าน เวลาอยู่ต่อหน้าพ่อแม่เนี่ย เรียบร้อยเหมือนผ้ายับพับไว้เชียวนะ
เกียว
นี่มันดูร้อนมากเลยนะเนี่ย
โทษนะคะรบกวนอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
พอดีเราทำสร้อยคอตกแถวนี้ค่ะช่วยเราหาได้ไหมคะ
มีสาวเดินมาเตาะเหรอ
ได้ค่ะ ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ อยู่แถวนี้เลยค่ะ หามาสักพักแล้วอะค่ะ
อืม
หาไม่เจอ
สร้อยอะไรของแก
อยู่ตรงนี้แน่เหรอคะ
มันเป็นสร้อยหินนะคะเราว่าเราทำตกตรงนี้นะคะ
สวยมาก
ตรงนี้เหรอ หาไม่เห็นเจอ
โอ้นี่มัน เลสเบี้ยนตายเกลื่อนอะ
มะนาว เดี๋ยวเกียวไปเล่นน้ำก่อนนะ ถ้าหาเจอแล้ว ก็รีบตามมานะคะ
รีบตามมานะคะ
เดี๋ยวดิเกียวทำอะไรเนี่ย นาวเล่นน้ำกัน เตะขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวใส่
เล่นน้ำ
นี่ก่อน โอ้ยเล่นน้ำกันแป๊บเดียว
โอ้แก้วสวย
ใส่ทำไมเกะกะ ถ้าจะเล่นก็ใส่ไว้ ใส่ไว้ทางนี้แหละ ห้ามถอดแล้ว ห้ามถอด มันเหนอะหนาไปหมดเลยเนี่ย
กุ๊กกิ๊กเวอร์ความรักสมัยมหาลัยมันก็กุ๊กกิ๊กแบบนี้เนาะ มันนานละหมายถึงของเราอะนะผ่านมานานแล้ว
หยุดบอกให้ฉันต้องอดทนเป็นเพื่อนกับแกทั้งๆที่ฉันไม่อยากเป็น แกจะทำยังไง ถ้าฉันบอกแกว่า ฉันรักแกมากจนเกินคำว่าเพื่อนไปแล้ว แกจะบังคับใจฉันยังไง
ยากจัง
ฉันถามทำไมแกถึงไม่ตอบอ่ะ
นาว่า แอบรักเพื่อนมันเจ็บมากไหม นาวเคยแอบรักเพื่อนสนิทหรือเปล่า
แคร์มากเลยใช่ไหม แคร์พี่วรางมากกว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆใช่ไหม
คิดอะไรไปเรื่อยเขาแค่ถามความคิดเห็นเราก็ตอบไป เออเขามาด้วยขนาดนี้แล้วเด็กน้อยจริง
กลับเถอะ นายอยากอาบน้ำละ
นาว
ๆอะไร
พี่เกียว
หึงใครไม่หึงหึงวลางถ้าเขาจะได้เป็นแฟนกันเขาเป็นกันไปนานละนะ
ฮัลโหล ถึงยัง โอเคโอเค
กลับมากันแล้วเหรอ
เอาพี่ไม่ได้บอกเกียวเหรอว่าวันนี้เนี่ยรีวาจะมาเลี้ยงสายด้วย
<laughs>
นั่นไงมาแล้ว
ไงน้องเกียวไม่เจอกันนานตัวเล็กเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
เอาสายนู้นกับสายนี้โอ้ตายแล้วนี่มันบรรยากาศอะไรกันเนี่ยโอ้ตายแล้ว ลูกตาลมา
มะนาวเป็นตัวแทนเฟชชี่ของสาขาใช่ปะ ยายแพรอวดกับพี่ใหญ่เลยตอนที่ได้ข่าวว่ามีน้องในสายอะเป็นเฟชชี่ของสาขาแถมยังได้
เขาจะมารวมกันเลี้ยงสายทำไมเนี่ย บรรยากาศยิ่งที่ลึกอยู่โอ้น้องนุ่นทำผมชื่อนุ่นใช่ไหมวะล่ะน้องนุ่นทำผมทรงนี้สวย
ใคร คนเลือกนะ อ๋อ เกียวเลือกมันอีกใช่ไหม
ชุดในรูปตอนงานเปิดตัวที่ลงในเพจคณะก็สวยดีนะ ว่าล่างเป็นคนเย็บชุดนั้นเองเลยนี่ น้องรหัสสายเรานี่ก็เก่งกันจริงๆ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่วา ว่ารางแค่ทำเพื่อสาขา ไม่ได้เจาะจงมันพิเศษอะไร
แหมถ่อมตัวจังนะเราไหนถ่ายรูปเก็บเอาไว้หรือเปล่า มีใครมีรูปน้องตอนเปิดตัวเพชรชี่บ้าง
หนูมีค่ะหนูมีหนูเซฟเก็บไว้
ขอดูหน่อยอยากดูอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องสนุกแน่ๆเลย
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
มันดาวแกตายจะตายลูกตาลมันต้องพูดอะไรแน่นอน
มากด้วย เออดีอ่ะ โหว่าลานสุดยอดมากเลยอ่ะ เก่ง
มะนาวสวยๆเนอะพี่ฤทธิ์หนูยังชอบเลยค่ะ
ว้าย
อย่างนี้แพรก็ตกกระป๋องแล้วเหรอคะ
ไม่
มาแล้ว เกียวสั่งคนเดียววะเนี่ย
น่ากินเชียว
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาเกี๊ยวอีกแล้ว
อยากกินค่ะ
นัดมาเนี่ย
พี่เกียว ลองชิมรสนี้สิ นาว่าอร่อยดีนะ
เกี๊ยวมันแพ้ทีโอโบรมีน กินช็อกโกแลตไม่ได้
ว้าย
ขอโทษค่ะนาไม่รู้ว่าพี่กินช็อกโกแลตไม่ได้
ตายแล้วขมแน่
กินนิดเดียวเอง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นี่ จะฝืนกินทำไม ถ้ากินแล้วมันไม่ดี ก็ไม่ต้องกินสิ
อ้าว
ถ้าพี่เกียวกินช็อกโกแลตไม่ได้ งั้นตาลขอนะคะ ตาลชอบกินช็อกโกแลต
ลูกตาล ไม่สิเราจะร้ายแบบนี้ไม่ได้นะ
เกี๊ยวกินไอติมรสมะนาวก็ได้ ไอติมรสมะนาวนี่อร่อยดีจริงๆเลยนะคะ ไม่เลี่ยนด้วย แถมกินง่าย สบาย
ลูกตาลก็ต้องพูดอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
เกี๊ยวไม่แพ้ด้วย ถ้างั้น เกี๊ยวขอก้อนนี้เลยแล้วกันค่ะ มีแค่ก้อนเดียวด้วย เกี๊ยวไม่ชอบแบ่งใคร
ว้า
มะนาวอร่อยค่ะ ตาลชิมแล้ว
เออ ชิมมาก่อนด้วยตายแน่ตายแน่ติดคอ
มะนาวอร่อยจริงๆนะคะ ทำไมทุกคนดูไม่เชื่อ
เอางี้ไหม เราสั่งไอติมมะนาวเพิ่มดีกว่าไป ถ้าอยากกินก็สั่งเลยไม่ต้องเกรงใจพี่นะ จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
พอแล้วดีกว่าค่ะ ดูท่าน้องๆคงอยากจะแย่ง
อ้าย
หมายถึงแบ่งกันกินนะคะ
ไปสั่งเลยดีกว่า
มันตลกมากมันกระอักกระอ่วนเวอร์
ฉันแบ่งไอติมให้แกกินโอเคไหม
ไม่กินไม่กินรสมะนาว
ลองเปิดใจดู ไอติมรสมะนาวเนี่ยอร่อยจริงๆนะ
คือเขาพยายามจะใส่ subtext อะไร
ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ
เออไม่กินเว้ยไป ลุก
วลางขอตัวนะคะ
ถ้างั้นตาลขอนะคะ
น่ากลัวเวอร์ มันน่ากลับไปเล่าให้พี่เกียวฟังเดี๋ยวนี้ เป็นแบบไม่กี่นาทีของซีนที่อึดอัดมาก
งั้นวันงานรับปริญญาเกียว เราลงทุนใส่ชุดแบบนั้นมา ดีไหม
ไม่เอา ก็แค่มันน่ารักดี
น่ารักกว่านาวอีกเหรอ
ไอเด็กนี่มันขี้หวงจริงๆ
เลิกมองแล้วหันกลับมาหานาวได้แล้ว นาวหวง กับกระต่ายก็ห่วงเหรอคะ ห่วงทุกอย่าง
เขาพูดค่ะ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 น่ารัก
ตลอดเทอมที่ผ่านมา พวกผมสอนพวกคุณไปหลายอย่าง ร่วมทุกข์ ร่วมสุข รับผิดชอบร่วมกัน
เขาจะวิ่งไปไหนกันนะ
ทุกกิจกรรมมันทำให้พวกคุณเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างรู้ไหม มันทำให้พวกคุณมีความรับผิดชอบ มีความอดทน มีความสามัคคี
โอเค
ถ้วยรางวัลหรือเกียรติบัตร มันเทียบไม่ได้เลยกับความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในใจของพวกคุณ
จ้า
วันนี้ พวกคุณเดินทางมาจนเกือบจะถึงปลายทางแล้ว เหลืออีกเพียง 67 รอบ ก็จะถึงเส้นชัย
เขาต้องมาวิ่งรอบสนาม 67 รอบกันเหรอ
ผมจะให้พวกคุณตัดสินใจกันอีกครั้ง ว่าพวกคุณจะเป็นเพียงผู้อาศัย หรือเป็นหนึ่งในฟันเฟือง ใครที่ไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เดินออกมาได้เลยครับ
ก็พูดซะขนาดนั้นว่าจะเป็นผู้อาศัยหรือหนึ่งในฟันเฟืองใครมันจะไปเดินออกมาให้เลือกเหมือนไม่ให้เลือก อ้าว
พี่เกียวเคยแอบรักเพื่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อืม
เพื่อนก็คือเพื่อน
มีแต่
สำหรับพี่
เพื่อนมาแอบรักค่ะ
คงเปลี่ยนความรู้สึกที่มีให้กันไม่ได้
แต่ถ้า เราไม่เคยคิดกับเขาแบบเพื่อนตั้งแต่แรก แบบนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกไม่ใช่เหรอคะ
สำหรับพี่ ถ้ารู้สึกแบบไหนก็ควรแสดงออกไปตรงๆเลยดีกว่า มันซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองด้วย
จริงเหรอคะ ตาลชอบมะนาว
ลูกตาลมาต้องการอะไรวะ
ชอบ มาตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตาลเห็นว่า พี่เกียวกับนาวสนิทกัน พี่เกียวช่วยเป็นแม่สื่อให้ตาลหน่อยได้ไหมคะ
สงครามมากเลยครับในห้องน้ำนี้เนี่ย บอกไปสิว่าไม่ได้ไม่ได้ เอ้า
พี่ว่า
พี่ครับมีอะไรพันให้ลูกตาลไหมครับ
ไปที่เต็นท์ดีกว่าไหม เดี๋ยวพี่พาไป
ค่ะ
ไป ค่อยๆลุกนะ
ไม่ไหวปะ
ไหวไหมเนี่ย ไปโอ๊ย
โอเคไหม
พี่อุ้มดีกว่า ต่อไปอีก4 ปีข้างหน้า พวกคุณจะเจอของจริง สอบ midterm ที่ผ่านมาพวกคุณก็ได้เห็นกันแล้ว ว่าการโดนทายหรือการ drop มันอยู่ใกล้พวกคุณแค่นิดเดียว ต่อไปพวกคุณจะต้องจริงจัง เพราะนี่มันคืออนาคตของพวกคุณ
จริงๆอะนะ ที่เด็กปีหนึ่งเข้าไปแล้วเกรดตกแล้วก็ลำบากอะค่ะส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากการปรับตัวเนาะในการเข้าไปอยู่ในมหาลัยอีกส่วนหนึ่งมันก็คือพวกพี่ๆนี่แหละที่ให้น้องไปทำกิจกรรมแล้วน้องมันก็กำลังปรับตัวแล้วไม่มีเวลาเนี่ย
วันนี้คือวันของรุ่นพวกคุณ ยินดีด้วยนะครับ
อืม อืม
ขยับเข้ามาสิเดี๋ยวใส่ให้
ค่ะ
ฉันละชอบสายรหัสนี้จริงๆเลย วันล่างแกอย่าขู่อะไรน้องอีกนะ น่ากลัว
ขอบคุณค่ะ
พี่เกียวมันก็ต้องไปใส่ให้ลูกตาลอยู่ใช่ไหมเขาให้พี่สายรหัสใส่ให้กันเหรอ อ่ะได้เกียร์ละจบสิ้นกันทีกระบวนการรับน้อง
มาอยู่นี่นี่เอง ตามหาตั้งนานเนี่ยรู้ไหม เท้าเป็นยังไงบ้างอะมาดูหน่อย เกียวโกรธอะไรนาวอยู่หรือเปล่า เปล่า นาวทำอะไรผิดหรือเปล่า
อืม
วันนี้ ตอนที่พี่เพียวอุ้มเกียวไปเต็นท์พยาบาล นาวรู้สึกอะไรหรือเปล่า
คือจริงๆเกียวมันก็พยายามแล้วนะพยายามคุยพยายามเคลียร์สถานการณ์ที่อาจจะสร้างความหมางใจ
ก็ หึง หวง
อืม
อะไรประมาณเนี้ยทำไมนาวต้องรู้สึกแบบนั้นด้วยล่ะ
อืม
เกียวกับพี่เพียวไม่ได้มีอะไรกันนี่ หรือว่า เรื่องนาวกับลูกตาลเหรอ พูดแบบนี้ งั้นแสดงว่า นาวก็ดูออกใช่ไหม ว่าตาลรู้สึกยังไงกับนาว
โอ้ยเขาไม่ได้แค่ดูออกครับเขาได้กันไปแล้ว
แต่นาวก็เคยบอกตาลไปตรงๆแล้ว ว่านาวมีคนที่นาวรัก และเราก็เป็นได้แค่เพื่อนกัน
อืม
นาวคงไปห้ามความรู้สึกของลูกตาลไม่ได้ แต่นาวหนักแน่นกับความรู้สึกของนาว
อ๋อ
เกียวเชื่อใจนาวนะ
<sighs>
เกียวขอโทษนะ
ตอนยังเด็กมันก็พยายามพูดคุยได้มากที่สุดเท่าที่มันจะไปได้อะเนาะลงลึกได้ประมาณนี้
เกียว นาวอยากให้เรื่องของเราชัดเจนสักที
อืม
นาวอยากให้ความรักของเรา ไม่เป็นความลับอีกต่อไป
อ่า เกียร์อยู่ที่ใครใจอยู่ที่เกียร์ ได้มาก็เอามาให้สาวเลย
เป็นแฟนกับนาวนะ ใจของนาว นาวให้เกียวนะ อย่าถอดล่ะ นาวอยากให้ใจของนาว อยู่ใกล้ใจของเกียว
<laughs> เรียนมาก
เกียวก็มีของจะให้นาวเหมือนกัน
โอเค
เอามือมาสิ
อืม
นี่มันไม่ใช่เกียร์รุ่นนี่
อันเนี้ยเกียวทำเองเลยนะ มีอันเดียวบนโลก
อืม
และก็มีชื่อเกียวด้วย แต่ถ้านาวอยากได้เกียร์รุ่น ว่าเดี๋ยวค่อยไปเอาที่หอแล้วกัน
ไม่เอา นาวชอบเกียร์อันนี้ ขอบคุณนะคะที่ทำให้ ตกลงว่าชอบ ที่สุด
จริงๆมันก็เป็นกิมมิคสนุกสนุกวัยรุ่นกุ๊กกิ๊กดีเนาะเกียร์เนี่ยเหมือนเอาไว้กรีดกราดใช่ไหมเวลาเราเห็นเพื่อนร่วมรุ่นเราแบบใส่เกียร์ที่มันเขียนเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นอื่นแล้วถ้ามีหลายอันทำไงอะมีคนต้องมาให้หลายอันเงี้ยใส่หมดเลย
เดี๋ยวเกียว จะรีบไปไหนอ่ะ เกียวยังไม่ตอบตกลงเป็นแฟนนาวเลยนะ
ก็จะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟนนี่ไง เร็ว
น่ารัก มันจบ ตอน6แล้วนะคะเหลืออีก4ตอนตอนนี้ตกลงกันเป็นแฟนกันตอน6ตอนหน้าขมแน่นอนตอนหน้าต้องมีเหตุเข้าใจผิดต่างๆนานาอาจจะเข้าใจผิดไปสักตอน7ตอน8แล้วค่อยมาคลี่คลายตอน9แล้วค่อยไป happy ending ตอน10สนุกดีค่ะเราคิดว่าการเล่าเรื่องของ EP นี้ดีขึ้นเนาะดีขึ้นกว่าเมื่อ2 EP ที่แล้วค่ะแล้วก็เหมือน acting น้องๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้เขาถ่ายกันยังไงเนาะแต่มันก็เห็นแหละว่ามาตรฐานนะคะของการแสดงจริงๆเราชอบนะจริงๆเราชอบตั้งแต่ตอนที่ดูตอนแรกๆเลยเราคิดว่าเป็นนักแสดงใหม่เซตที่มี acting ที่ดีค่ะตอนนี้เป็นตอนปล่อย Ultimate Charming ของ พี่เกียวนะคะเหลืออีก4ตอนสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไปถึงไหนนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจคอนเทนต์สนใจเนื้อหาเรื่องที่เกี่ยวกับความเท่าเทียมเป็นธรรมและความหลากหลายทางเพศนะคะเรื่อง gender education ที่เราจะเล่าผ่านทาง pop culture ต่างๆนานาก็สามารถติดตาม Genderation ได้นะคะที่ Facebook ที่ X ที่ YouTube ก็จะมีรายการออกมาเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันครั้งหน้ากับ EP ต่อไปของพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยค่ะขอบคุณมากค่ะ